มันจะมีเสียงปั๊มนะครับ กดเพื่อคายลม ใครเคยมีปัญหาซื้อหมวกกันน็อกมา แล้วปรากฏว่าอีก 3 เดือนปุ๊บผอมลง หมวกหลวม อีกสักพักอ้วนขึ้น หมวกฟิต มีความได้แบบว่าไม่นิ่งของหน้านะครับ ผมเป็นหนึ่งคนที่น้ำหนักสวิงขึ้นแบบช่วงที่ผ่านมา 3 เดือนเนี่ยก่อนโควิดนี่อ้วนเลยเพราะว่าออกกินข้าวกินของหวานข้างนอกตลอด พอโควิดปิดห้าง มีเวลาออกกำลังกายจากน้ำหนักเมื่อก่อนโควิด ผมหนักอยู่ประมาณ 76 กิโลกรัมนะครับ 2 อาทิตย์ที่แล้วผมหนักเหลือ 69 ใส่หมวกอะไรก็หลวมไม่หมด วันนี้ผมกินอ้วนขึ้นมาเป็น 72 เหมือนเดิมแล้ว แต่ก็ยังหมวกที่เคยใส่แล้วพอดีนะตอนหนัก 70 ปลายๆเนี่ย วันนี้ก็ยังหลวมอยู่ วันนี้ผมเลยพามาชมหมวกใบนี้ที่ แม่เหมือนทำมาตอบโจทย์ผมเลยนะครับ ไม่ใช่ใบนี้ ใบนี้วางมาเป็นพ็อปเฉยๆหมวกที่ผม จัดมาจริงๆเลยคือใบนี้เป็นของ Scorpion นะครับ EXO มา unboxing เลยดีกว่า คือจริงๆมันก็คือหมวกใบเดียวกับที่เมื่อกี้ผมวางไว้ด้านบนแหละ แต่ผมชอบความอะไรรู้ไหมเมื่อกี้ที่เห็นอยู่ เขาจะเป็นหมวกสี ลายคาร์บอน ทำจากวัสดุคาร์บอนนะครับ ที่เบามากๆ แต่ถามว่ามันต่างอะไรกันยังไง เมื่อกี้จะสังเกตว่า นี่ เป็น ลายคาร์บอนเงานะครับเดี๋ยววางข้างกันแล้วกัน แต่ใบที่ผมเลือกมา อัน นะ เป็นคาร์บอนด้านนะครับ นี่มันจะเป็นสีเป็นรุ่นเดียวกันแหละก็คือตัว Scorpion EXO R1 Air นะครับ โคตรเบา ทาง Scorpion เขาเคลมว่าเป็นหมวกกันน็อกที่เขาบอกว่าขิงคนอื่นได้เลย เพราะว่าเบาที่สุดแล้วในชั่วโมงนี้นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ใบหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นหมวกไซส์ S อยู่ที่ 1,150 กรัม บวกลบ 50 กรัมนะครับ ผมใส่ไซส์ L หนักอยู่ที่ 1,250 กรัมนะครับ ถือว่า ถือขึ้นมาก็รู้สึกได้เลยแหละว่ามันเบานะครับ แล้วมันมีทำไมบอกว่า เอ้ย มีให้เลือก 2 สี เอ้ย ไม่ใช่ 2 รุ่นนี้จะมี 2 แบบคือคาร์บอนด้านกับคาร์บอนเงาทำไมผมถึงเลือกคาร์บอนด้าน ผมชอบความเป็นสีคาร์บอนด้าน เพราะมันเหมือนอารมณ์แบบ สี part คาร์บอนในรถยุโรปอะบางคนไม่ชอบนะครับ เพราะมองแล้วมันเหมือนฟิล์ม มันไม่มีเขาเรียกว่ามันไม่เห็นมิติ พอเป็นเงาเนี่ย มันจะดูมิติกว่า แต่ส่วนตัวคือ ผมอยู่กับวงการคาร์บอนไฟเบอร์มา คือเห็นลายเงางี้เห็นจนเบื่อ แล้วใครๆเขาก็ชอบเอาเงานะ ผมกลับชอบด้านมากกว่า ใบนี้เราเก็บก่อนแล้วกัน มาดูหมวกของผม ทำไมพูดไว้ว่า หมวกเนี่ยมันมี ตอบโจทย์ความเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมของผมยังไง ตัวหมวกเนี่ยฟีเจอร์หลักนอกจากมันมีความเบาแล้วที่ใช้ขิงคนอื่นได้ แต่ตัวที่ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ผมมากคืออะไรรู้ไหม มันมีระบบแอร์ปั๊มด้านในนะครับ เวลาเราซื้อหมวกที่ปกติทั่วไปเนี่ยวันแรกที่เราใส่มันจะบีบนวมมากใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าตัวนวมเขาจะทำให้เผื่อคนที่แก้มใหญ่พอเราใส่ไปสักพักตัวนวมเนี่ยมันจะปรับเข้ากับรูปหน้าเราซึ่งนั่นแหละมันจะพอดี แต่อย่าผอมไปนะอย่าอ้วนไปนะพอเราอ้วนปุ๊บนวมมันก็จะเบ่งอีกแต่ผอมไปมันก็จะเกิดอาการที่มันหลวมนะครับ แต่ตัวเนี้ย เขาไม่สนเลยในวันที่เราอ้วน เราก็ไม่ต้องไปปั๊มมันมันมีระบบแอร์ปั๊มนะครับซึ่ง Scorpion เคลมไว้เหมือนเดิมเขาเป็นเจ้าแรกที่ทำระบบนี้นะ เดี๋ยวใส่ให้ดูเลยแล้วกัน โคตรเบาเลย ตรงคางเนี่ย มันจะมีระบบปั๊มนะครับเนี่ยเราต้องนิ้วโป้งเนี่ยแหย่เข้าไป ตรงบริเวณนี้นะครับปั๊มไปเรื่อยๆผมจะรู้สึกเลยว่าตัวแก้มเรามันจะถูกบีบขึ้นมา แล้วมันจะฟิตเลย เนี่ยตอนนี้คือฟิตเลยนะฟิตเปี้ยเลยฟิตแบบฟิตเลยอะ ในวันที่ผมผอมผมก็ปั๊มเยอะหน่อยส่วนในวันที่เราอ้วนเราก็ไม่ต้องปั๊มเยอะมากนะครับแล้วเวลาเราจะถอด ตัวข้างๆปุ่มปั๊มเนี่ยมันจะมีอีกปุ่มหนึ่งที่เอาไว้คลาย pressure หรือคลายแรงดันนะครับเนี่ย พอเรากดคลายปุ๊บหมวกมันก็จะหลวมเลย อารมณ์แบบคือ ผมจะเวลาแต่ก่อนเนี่ยเวลาผมจะมีหมวกอยู่หลายเซตนะครับที่ผมใช้อ่ะหมวกลงสนามผมจะใส่ฟิตมากแต่หมวกที่ ไอฟิตมากเนี่ยมันวิ่งได้แค่ในสนามไม่กี่รอบก็ต้องถอดแล้วเพราะมันจะบีบหน้าจนมันปวดหัวไปหมด แล้วผมก็จะมีหมวกอีกใบหนึ่งที่เอาไว้เดินทางอันนั้นจะเป็นหมวกรุ่นเดียวกันแต่นวมมันจะหลวมกว่าหน่อยก็ทำให้เราแบบผ่อนคลายแบบมันไม่บีบหน้าเรามากแต่พอมันเป็นหมวกใบเนี้ย เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมผมก็ใช้ระบบปั๊มเอา ชอบเนี่ยไม่รู้ได้ยินเสียงเปล่า พยายามเอาให้ใกล้ไมค์นะครับ มันเจ๋งดีอะแล้วโคตรเบาเลยคือจริงๆ Scorpion เขาทำระบบปั๊มเยอะนะครับอยู่ในหลายๆรุ่นมันไม่ได้รุ่นนี้รุ่นเดียวแต่ฟีเจอร์หลักของตัวหมวกคาร์บอนตัวเนี้ยมันคือเรื่องความเบาแหละแต่คือตัวผมเองเคยใส่หมวกเบามาหลายใบอันนี้รู้สึกน่าจะเบาที่สุดตั้งแต่เคยใส่มาแล้วนะถ้าดูน้ำหนักที่ตามสเปคที่เขาเขียนไว้ด้านหลังนี่นะครับ แล้วดูความหล่อ เป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไว้แต่อันนี้บอกตามตรงยังไม่ได้หาเรื่องไปลองเลยในถนนมันยังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อยากไปลองในสนามนะว่าวิ่งเร็วๆมันจะนิ่งไหมแต่คือด้วยความที่ ผมว่าสำคัญอะ aerodynamic ของหมวกอะดีไม่ดีระดับหนึ่งแต่สิ่งที่จะทำให้รู้สึกนิ่งในสนามคือ หมวกเราต้องพอดีนะครับพอมันเนี่ยบีบจนหน้าเนี่ย เราปั๊มจนมันหน้ามันแน่นปุ๊บ มันก็จะ รู้สึกโอเคเลย มันก็รู้สึกโอเคนะครับ เดี๋ยวไว้ไปลองทรงโอเคนะสปอร์ตอยู่ แต่ผมชอบที่สุดแหละคือ ในตลาดส่วนใหญ่ชอบมีแต่หมวกคาร์บอน สีเงานะครับ ผมไม่เคยเจอคาร์บอนด้านเลยแล้วเนี่ยเจอใบแรกที่ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นอื่นมีหรือเปล่านะแต่เพิ่งเคยเห็นเนี่ยว่ามีคาร์บอนด้านนะเห็นแล้วก็เลยแบบแอบกรี๊ดเลยนะครับ ใบนี้ราคาอยู่ที่ 16,900 บาทก็ผมว่าเป็นราคามาตรฐานของหมวกแบรนด์ระดับโลก Scorpion ลืมบอกไป ทุกคนน่าจะคุ้นดี ฟาบิโอ ควาตาราโลก็ใส่หมวกของ Scorpion นะแต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูหน่อยว่า เวลา unboxing ออกมาเนี่ย ไม่ใช่มันแกะกล่องมีอะไรบ้าง แม่มีโฟมรองอันนี้ไม่ใช่อะไรนะ มีเป็น pin lock นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวติดไล่ฝ้าด้านในนะไม่ให้เกิดฝ้า อันนี้ก็คู่มือใบรับประกันนะครับ ไม่ค่อยสำคัญส่วนใหญ่คนไม่ค่อยอ่านหรอก <laughs> แต่ก็ควรอ่านไว้หน่อยก็ดีนะ แล้วก็นี่ ชิวดำเปลี่ยนเลยสังเกตว่าตอนนี้ตัวที่ติดอยู่ จะเป็นชิวใสนะครับ แล้วก็ พอแกะออกมาตัวนี้เดี๋ยวดูชิวดำหน่อยผมยังไม่เคยเห็นเลยชิวดำเป็นไง เขาบอกว่าชิวดำตัวเนี้ย ของ Scorpion เขาบอกเป็นระบบกัน UV ได้ด้วยนะแล้วก็ใส่ pin lock ได้เหมือนกัน ดำไม่ดำสนิทนะออกแนวแบบควันๆหน่อย ลมควันนะครับเนี่ยผมมองยังเห็นแสงทะลุด้านในแต่โอเคแสงด้านหลังมันยังสว่างอยู่นะ แต่โอเคก็รู้สึกว่ามันดำขึ้นมาระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าวิ่งเมืองไทยผมว่า ไม่แน่ใจว่าเขามีดำกว่านี้เลยมันถ้าเกิดวิ่งในวันที่แดดจ้าจริงผมชอบแบบมืดไปเลย <laughs> มืดแบบฟิล์มอารมณ์ ฟิล์มติดรถยนต์เบอร์80อันนี้มันอารมณ์เหมือนฟิล์มติดรถยนต์เบอร์60นะในความรู้สึกผม ก็ดีมีชิวให้เปลี่ยนแล้วก็ชิวใส่วิ่งกลางคืนนะครับ pin lock อะไรก็ครบๆแล้วล่ะ มาดูที่ตัวหมวกทีนึง นวมผมว่าเมื่อกี้ที่ลองใส่สบายนะแล้วก็ ด้านในก็มีตัวเว้าให้เราใส่แว่นตาได้แล้วก็ด้านในเนี่ย คนที่ใส่บลูทูธก็มีตัว เว้าหลบนะครับให้เราใส่ลำโพงบลูทูธในหมวกกันน็อกได้ก็สามารถติดมันก็เป็นมาตรฐานของหมวกกันน็อกปกติแหละแล้วก็ด้านหน้านี่เปิดคางนะครับ เปิดให้ระบายลมเข้าที่คาง feel เปิดปิด ได้อารมณ์อยู่ได้อารมณ์อยู่ แล้วก็ด้านบนนะครับ ปุ่มแน่นอยู่ใช้ได้อยู่เนี่ยเอาให้ดูอีกทีนึงเนี่ยไอ้ปุ่มแดงๆเนี่ยเอาไว้ปั๊ม มันจะมีเสียงปั๊มนะครับเหมือนรู้เลยว่าลมเข้าแล้วเราก็มีตัวสลัก เล็กๆข้างๆนะกดเพื่อคลายลมแหมโคตรเจ๋ง เดี๋ยวไว้ไปลองเดี๋ยวไว้ไปลองถ้ามีโอกาสลองเดี๋ยวโม้ให้ฟังทีหนึ่งวันนี้ก็เอาหมวกมาอวดเอาหมวกมาอวดหน่อยเพิ่งถอยหมวกมาใหม่นะครับ จริงๆผมก็ใช้ไปเรื่อยผมจะมีหมวกแบบหลายใบมากๆนะหมวกนี้ไว้ใช้นี่หมวกนั้นไว้ใช้นู่น แต่ก็เดี๋ยวดูสถานการณ์นะครับว่าหมวกอะไรเพราะว่า อันนี้ยังไม่จบเดี๋ยวผมต้องเอาไปติดตั้งอุปกรณ์ที่เอาไว้ถ่ายทำเผื่อเวลาโม้ในหมวกกันน็อกอีก <laughs> โม้ในหมวกกันน็อกเนี่ยนะครับ โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับก็พามาชมกับเจ้าหมวก Scorpion เอา สีเงามาให้ดูอีกทีหนึ่ง แต่ผมว่าแล้วแต่คนชอบราคาเขาบอกว่าราคาเดียวกันนะครับราคาเดียวกัน แต่อยู่ที่คนชอบเลย ใบเงามันก็ต้องยอมรับอย่างนึงอะสีเงามันดู texture ของคำว่าคาร์บอนไฟเบอร์ มากกว่าสีด้านอะมองไกลๆเหมือนหมวกสีดำด้านเลยมองใกล้ๆมองดีๆเหมือนเป็นฟิล์มนะครับแต่จริงๆมันคือคาร์บอนไฟเบอร์นะแต่มิติมันจะดูแบบเป็นฟิล์มแล้วแต่คนชอบแล้วกันแต่ผมมาเห็นละกี้เลยนะพอมันเป็นหมวก สีคาร์บอนด้านนะครับ นี่เอาให้ดูอีกทีหนึ่ง โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับพามาชมจะไปไม่ไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ